ตีกอล์ฟก็เหมือนการซื้อประกันแหละครับ ต้องวางแผนให้ดี นายเลือกเกณฑ์ First สี่สองสี่ จ่ายเบี้ย สี่ ปี คุ้มครอง สิบสอง ปี ได้เงินคืนทุกปี ย้อนหน่อยครับ การันตีผลประโยชน์รวม สี่ร้อยยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์มีโอกาสรับเงินปันผล ไม่ต้องตรวจและตอบคำถามสุขภาพ ตามแผนชัวร์ครับ
สมัครไงอ่ะ
สมัครง่าย ผ่าน mobile banking จากธนาคารกรุงเทพ เกณฑ์ First สี่สองสี่ มั่นใจได้ชัวร์
ดูเหมือนสะอาด แต่ทำไมคราบพลัคยังอยู่ เพราะแค่แปรงฟันกำจัดคราบพลัคไม่หมด ต้อง Listerine Total Care Zero สูตรไม่แสบปากผสานพลังทำความสะอาด ช่วยลดคราบพลัคได้มากกว่า ห้า เท่า ลองเลย ปากสะอาดครบจบด้วย Listerine
สูตรใหม่ดีขึ้นอีก เอส ยี่สิบหก Gold Pro ยู เอช ที กล่องทอง สฟิงโกไมอิลินเพิ่มขึ้นอีก ฟันโอหกชิ้นกลับมาแล้ว ฟินกันได้เหมือนเดิม feel ไหนก็ได้ฟัน ฟันโอ
หกชิ้น
ภูมิแพ้ทางเดินหายใจ
ต้องอาเลนิกชนิดเม็ดอาเลนิกชนิดเม็ด มีตัวยาลอราทาดีน
ภูมิแพ้ดูแลด้วยอเลนิกชนิดเม็ดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
จอยได้ไม่สุดเพราะปัญหาไม่รู้จบใต้วงแขน ใหม่วาสลีน Roll-On Serum ขั้นสุดของวาสลีนกลูตาโกลแอมพูที่มีไนอาซินาไมด์เข้มข้น ช่วยลดรอยคล้ำ ผิวดูเรียบเนียน รู้สึกดู glow ใสขึ้น มั่นใจชนะขาด ใหม่วาสลีนกลูตาโกลแอมพู
ไขตัวตนที่ซ่อนอยู่ด้วยสิ่งที่มีประโยชน์ บอดี้คีอาหารควบคุมหรือลดน้ำหนัก ทดแทนมื้ออาหาร อิ่ม อร่อย ใหม่กลิ่นเบอร์รี่ บอดี้คียอดขายอันดับหนึ่งในไทย นิวทรีไลท์จากแอมเวย์
Fisherman's Friend เป็น เป็นตัวเพิ่มดีกรีความสนุก และยังเป็นความหอมเข้ม สดชื่น ในชีวิตคุณ Fisherman's Friend จากอังกฤษ
เปิดมาอัดเต็มเต็มๆเชอร่าบอร์ดโปร ไม่แตกแถมยังเนียนด้วย เทคโนโลยีไฟเบอร์เทคทำให้ผิวเรียบทาสีขึ้นง่าย ประหยัดสี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหนียวทน เรียบจัดประหยัดสีใหม่เชอร่าบอร์ดโปร
จะกลับตอนนี้ หรือจะพักที่ออฟฟิศก่อน ถ้ามีเรื่องให้ต้องคิด พัก ให้คุณได้เคลียร์ความคิด คิดจะดื่มน้ำ ดื่มคริสตัล